สำหรับคนโสดในช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนอาจจะเจอรักใหม่ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ยังไงก็แล้วแต่ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ แล้วใครที่เชื่อในเรื่องของพลัง แห่งดวงดาวให้กดติดตามแล้วแชร์ได้ยิ่งดีที่รักขา ชาวราศีธนูหรือว่านักเดินทางแห่งโชคชะตา ชาวราศีนี้ผ่านบททดสอบในชีวิตมาค่อนข้างเยอะมาก แต่จนแล้วจนรอดชาวราศีธนูก็มักจะผ่าน สิ่งเลวร้ายมาได้เสมอเพราะชาวราศีนี้เขาเชื่อในเรื่องของความกตัญญูเชื่อในเรื่องความซื่อสัตย์ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทาง มีเซนส์มีญาณสัมผัสบางอย่างที่ ค่อนข้างจะชัดเจน เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดมาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคนโสดต้องบอกนะ ไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมาหรือว่าไพ่เดอะซัน ชาวราศีธนูมีโอกาสมากที่จะได้เจอ คนพิเศษ ไม่ว่าจะผ่านในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะผ่านในเรื่องของออนไลน์หรือบางท่านกำลังพูดคุยกับคนแดน ไกล สำหรับคนโสดต้องบอกเลยว่าความรักจะพ่วงมาด้วย ความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงทางจิตใจ ชาวราศีนี้จะได้เจอคนที่มีความ รับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถมากๆแต่ยังไงก็แล้วแต่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้จะดีกว่า ส่วนในเรื่องของออร่า ในเรื่องของมหาเสน่ห์ในช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเดินไปในความหอมจะดึงดูดตัวผู้ตัวเมียเข้ามาหาเรา เป็นแบบนี้เลยเพราะนั้นชาวราศีธนู บางครั้งบางคราว ใครที่กำลังจะจีบชาวราศีธนูหรือว่าอยากจะมี คนที่เกิดในราศีธนูเป็นคู่ครอง ชาวราศีนี้อาจจะดูโง่ๆอาจจะดูมึนๆอาจจะดูงงๆแต่จำไว้นะโคตรฉลาดรู้หมดยิ่งเรื่องผัวนะ มึงไม่ต้องอ้าปาก เธอไม่ต้องอ้าปาก ฉันรู้หมดแล้ว นี่คือชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ เป็นคนที่ให้เกียรติคนเป็นคนที่ไม่ดูถูกดูแคลนเขาก็กลายเป็นคนที่มีออร่าเพราะอะไรจิตใจพื้นฐานทางความคิดดีพื้นฐานจิตใจดีมันก็ส่งผล ดีให้กับชาวราศีธนูแต่เรื่องความรักหลายๆครั้งบางครั้งก็รู้ว่าโดนหลอกแต่ก็ถูถูไถไถไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าสภาวะ ในช่วงนี้จะเป็นยังไง ชาวราศีธนูสำหรับคนที่โสด เรื่องการเงินก็จะดีขึ้น จะเจอคนที่สายเปย์ แต่สำหรับคนที่ คบกันมาสักพักหนึ่งเนี่ย อาจารย์บอกนะว่าขอให้ห่าง จากสถานที่ที่มันเป็นอโคจร อยู่ห่างจากคนที่ชอบนินทาว่าร้าย อยู่ห่างจาก อะไรที่มันเกี่ยวกับความมึนเมา ไม่ว่าจะเป็นไพ่เดท มันก็คือพลังงานอะไรที่มันอยู่ในด้านมืด หรือหมายความว่าชาวราศีธนูที่กำลังคุยกันอยู่ คบกันมาได้สักพัก3 เดือน 6 เดือน มันอาจจะมีการ ทะเลาะเกิดความขัดแย้งกัน แล้วชาวราศีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ารักใครแล้วคือรักมากมายไม่ยอมเปลี่ยนอะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสามถ้วย เพื่อนฝูงที่เราคบดูซิว่าพลังงานดีหรือไม่ดีไม่ว่าจะเป็นไพ่เดวิล อันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไร การอารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรที่ลึก เข้าไปมากกว่านั้นเขาอาจจะไม่ได้บอกเราตั้งแต่ ช่วงแรกๆที่คบเราอาจจะมาจับได้อีกทีก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วนี่ก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่อาจารย์จะบอกหมายความว่า ถ้ามันเป็นคู่อยู่แล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่จะจับผิดได้กี่ครั้งก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นคู่กัน มันก็ จะอยู่กันไปยันเฒ่ายันแก่ นี่คือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกเพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้น มีเรื่องของการวางแผนการแต่งงาน มีเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ อยากจะมีลูก อยากจะมีบุตรอยากจะมีเด็กๆอยากจะได้ยินเสียงร้องไห้อยากจะได้ยินเสียงหัวเราะภายในบ้าน มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะ พลังงานต่างๆ ความหมายจากไพ่เดอะซันดีมากหรือหมายความว่าชาวราศีนี้ ใครที่ครองโสดแล้วได้เจอคนพิเศษเข้ามา ลองซื้อหวยดู มีโอกาสที่จะถูกหวย10 ล้าน100 ล้านนี่ก็เกิดขึ้นได้ นะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าในช่วงนี้เซนส์ของชาวราศีธนูแรงมาก ตัวแทนของความรู้ตัวแทนของ sixth sense ต่างๆตัวแทนของเทพเทวดาสำหรับไพ่ หมายเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูท่านใดที่มีความ ลังเลตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซ้ายดีหรือว่าขวาดีจะเอาไอ้ด่างดีหรือว่าจะเอาไอ้ดอนดีระหว่างไอ้แดเนียลกับไอ้ปีเตอร์หนูจะเลือกใครดีอาจารย์ ท่านใดตัดสินใจไม่ได้โทรหาหมอดู 094 419 8566 สำหรับดูดวงส่วนตัวก็ด้านล่างนี้มีรายละเอียดเรื่องของค่าวิชาค่าครู แต่ถ้าท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินไม่รู้จะไปยังไงอาจารย์ จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก 13,900 บาท จากปกติ 19,000 บาท และรุ่นพรีเมียม 29,700 บาท
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐี นะ094 781 4568สำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์สั่งรวยเศรษฐีเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยอาจารย์มองเห็นภาพต่างๆค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจว่าจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าไม่ต้องไปสนใจว่า แต่งงานหรือเปล่า สี่ถ้วยขึ้นมาหมายความว่าเรื่องของงานเรื่องของการอาจจะส่งผลให้เรามีเวลาน้อยลง อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าห่างเหินกับคนรักหรือเปล่า ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่คนรักเราหรือเปล่าอันนี้ดูดีๆนะแต่ถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่า บางครั้ง เราก็ต้อง เอาใจใส่กับคนรักถึงแม้ว่างานมันจะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่มันจะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ ครอบครัว ก็คือครอบครัว อาจจะหงุดหงิดจากลูกหงุดหงิดจากเพื่อนร่วมงานค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆคุยกัน เริ่มต้นจากสิ่งดีๆเริ่มต้นจากคำพูดดีๆเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า บททดสอบบางครั้งมันก็ทำให้ชาวราศีนี้แทบบ้าเหมือนกัน แต่จำไว้ว่าชาวราศีธนูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อันนี้คือเรื่องจริงสำหรับชาวราศีนี้เพราะนั้นเรื่องของหัวใจบางครั้งมันก็ถูกทดสอบ แต่ขอให้จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นไปตามแผนของดวงดาว มันจะเป็นไปตามแผนของดวงชะตา อาจารย์อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้พวกเราฟัง บางคนอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์บางครั้งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย มันเหนื่อย มันมองไม่เห็นทางทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยว่ะอาจารย์เคยมืดอยู่ครั้งหนึ่ง เฮีย ย้อนกลับไปเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงนั้นอาจารย์เรียนอยู่ปวส. โรงเรียนไทยวิจิตรศิลปะอยู่แถวแถวเมเจอร์รัชโยธินถนนรัชโยธินเนี่ยแหละเป็นตรอกเข้าไปเล็กๆโรงเรียนอยู่ด้านในสอนศิลปะ อาจารย์ก็เรียน interior design รุ่นอะไรจำไม่ได้เรียนราชดำริก็ไม่รู้ว่าตัวเองรุ่นอะไรศรีพุทธากูก็ไม่รู้ว่าตัวเองรุ่นอะไร มาเรียนที่บูรณพลฉันก็ไม่รู้ว่าฉันรุ่นอะไร ไปเรียนที่ วังชายก็ไม่รู้อะไรไทยวิกูก็ไม่รู้จำรุ่นจำรุ่นไม่ได้ สุดท้ายมาจบที่จันทร์เกษมก็ไม่รู้ว่าตัวเองรุ่นอะไรเพราะอาจารย์ไม่เคยจำที่เรียนมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะคำเดียวที่เสด็จแม่อาจารย์พูดไว้ครั้งเดียวก่อนที่จะไปต่างประเทศ ลูก3คนเนี่ยอยากให้คนใดคนหนึ่งก็ได้ เอาใบปริญญามาให้เสด็จแม่หน่อย คำนี้มันฝังอยู่ในหัวเอาวะกูเนี่ยกูเสียสละให้เสด็จแม่แล้วกัน อาจารย์สุดท้ายทุลักทุเลยังไงก็แล้วแต่ มันก็เรียนจนจบป.ตรี ก็นั่นน่ะแม่ขอแค่ป.ตรีก็เอาป.ตรีพอจบ แล้วตอนที่ไปรับใบปริญญาอาจารย์ก็ไม่ได้ไปรับไม่ได้ไปอย่างนี้อย่างนี้กับเขา แล้วไอ้รูปที่ถ่ายไปแปะตรงไอ้ใบประกาศ ก็ใช้คอมพิวเตอร์ตัดต่อเอาไม่ได้ไปเช่าชุดครุยไม่ได้สนใจอะไรเลย อาจารย์เป็นแบบนี้ แต่ก็จบมาได้บางครั้งจำไว้ว่าคำบางคำของแม่ ของผู้หลักผู้ใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วอาจารย์เชื่อในเรื่องของกตัญญูรู้คุณ อันนี้เชื่อมาก ย้อนกลับไปตอนที่เรียนอยู่ไทยวิจิตรศิลปะตอนนั้นก็ยังหนุ่มยังแน่นก็อยู่ประมาณสัก20ต้นๆ20ต้นๆอาจารย์เรียนไทยวิส่วนแฟนอาจารย์ที่คบกันมารู้จักกันมาตั้งแต่ อาจารย์ไปทำงานที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ถนนสุขุมวิท เขาก็ไป เป็นเด็กฝึกงาน ในครัวเรียนอาหารเนี่ยเรียนอาหารเรียน food sci ก็ไปเจอกันคราวนี้มันก็คบกันมายาวอะไรบ้างก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างแต่ในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์หลังจากที่เลิกเรียนจากไทยวิจิตรศิลปะก็ต้องไปแต่งตัวที่ร้าน ซักอบรีด ชื่อพี่จิ๋วหรือชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็แต่งตัวไปทำงานตรงนั้นอะถอดชุดนักศึกษาออกก็ไปที่ซีคอนสแควร์ ตอนนั้นช่วง ปลายฝนต้นหนาวก็คือตุลาเข้าพฤศจิกาช่วงต้นพฤศจิกาเนี่ย ก็จะมีเทศกาลเบียร์เดี๋ยวก็เริ่มมีแล้ว ทุกห้างก็จะมีเทศกาลเบียร์อาจารย์ก็ ไปเลยกีตาร์เนี่ยฝากไว้แล้วฝากไว้บนรถของหัวหน้าวง ก็ไป ประมาณสักทุ่มหนึ่งเกือบ2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มเนี่ยเสียงต้องดัง ซีคอนสแควร์ถ้าจากหน้าห้างหันออกไปเนี่ยจะติดกับถนนศรีนครินทร์จะมีบริเวณหนึ่งเอาไว้เป็นเบียร์เทศกาลเบียร์สด เวทีสูงประมาณเมตรครึ่ง สำหรับนักดนตรีแล้วมันก็มีสถานที่นั่งของลูกค้านั่งเบียร์เนี่ยก็ เป็นยาวแท่งๆยาวแท่งๆสั่งยำปลาหมึกบ้างสั่งไก่ย่างข้าวเหนียวอะไรบ้าง ก็มานั่งกินช่วง2 ทุ่ม ประมาณเพลงที่3ของวันนั้น จำได้เลยว่าอาจารย์ร้องเพลงของพี่อู๋ธนาธร หัวใจกระดาษ แม่งตอนนั้นบอกเลยว่าใส่กางเกงนี่รัดเปี้ยเลยถ้าเป็นของผู้หญิงก็ทรงเฮี้ยตึงปีใส่เสื้อผ้ารัดรูปไม่ได้อ้วนขนาดนี้ ก็กำลังร้องเพลงแสงสีเสียงชัดเจนแสงสาดมาที่นักดนตรีทุกคนดูดีหมด ทุกคนเนี่ยลูกกระโปรงลูกกระเป๋าผู้ชายส่วนใหญ่นักดนตรีนะกางเกงต้องปิ้นลูกกระเป๋าลูกกระโปรงเนี่ยออกมาเป็นดุ้นเลย ก็เล่นอยู่มันมีลูกค้ากลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่ตรง ที่นั่งของลูกค้านี่แหละเป็นโต๊ะสีแดงเป็นโต๊ะสีเหลือง เบียร์สิงห์ โต๊ะสีเหลืองเก้าอี้สีเหลืองแล้วก็มีแท่ง เบียร์สดอะยาวๆเขาเรียกว่า tower ตั้งอยู่ ขณะที่อาจารย์ร้องเพลงอยู่ประมาณสักครึ่งเพลง ใกล้จะจบแล้วตาอาจารย์ก็เหลือบไปเจอผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ทางด้านขวามือ คุณ อันนี้คุณในปกติอันนี้คุณปกติก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเพราะทุกทีก็จะตามไปจับผิดว่างั้นเถอะ แต่สิ่งที่ติดตามมาด้วยคือผู้หญิงอีกสองคนนะสิ คนแรกโอเคก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรมันก็ไฟมันก็ส่องก็มองไม่ค่อยชัดแต่เพ่งเข้าไปทีเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งคุ้นว่ะ แม่งคุ้นว่ะแล้วยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย คนแรกคุ้นแล้วนะผู้หญิงคนที่สาม เฮ้ยอันนี้ก็คุ้นอันนี้คุ้นล่าสุดว่ะอันนี้คุ้นล่าสุดแล้วไปเอาเบอร์โทรศัพท์แล้วไปคุยกัน ไปพูดกันภาษาอะไรวะมารวมตัวกันได้สามคนแล้วกูจะทำไงต่อขณะที่กำลังร้องเพลงอยู่ อาจารย์ก็พร่ำคิดว่าแล้วกูจะวางแผนยังไงต่อวะไอ้เหี้ยคืนนี้กูจะรอดหรือไม่รอดจริงๆไม่ต้องมีหรอกแค่คำว่าแฟนเนี่ย ใจแม่งก็ตกไปอยู่ที่ตีนแล้ว เนื้อเพลงก็ต้องจำ คอร์ดก็ต้องดนตรีก็ต้องเล่นสมองก็ต้องคิดว่าคืนนี้ชีวิตจะรอดหรือเปล่ามันจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหนว่าก็คิดไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็ต้องวางภาษากายที่ดีเล่นจนจบ อาจารย์ก็เหลือบมองดูเป็นพักๆก็นั่งยิ้มนั่ง happy กันแต่ถามว่ากูสบายใจมาก ไม่ได้มีความสุขกับสถานการณ์นั้น สุดท้ายแล้วหลังจากเลิกที่ซีคอนอาจารย์ก็ เก็บเครื่องดนตรีเสร็จไปเล่นต่อที่สุขุมวิท105ชื่อว่าร้านลำโขงเป็นร้านเพื่อชีวิตเลยเล่นคาราบาวเล่นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีเพลงลาบานูนตอนนั้นเสกโลโซกำลังดังก็เล่นเป็นพวกเนี้ยอาจารย์ก็นึกว่าจะตามไปหรือเปล่าวะ ถ้าตามเนี่ยตามไปกี่คนใจก็คิดคิด พอผ่านไปสักประมาณครึ่งหนึ่งของการทำงานเนี่ยก็ประมาณสัก40 นาที เริ่มโล่งใจขึ้นมานิดเดียวเองแค่นิดเดียวเพราะอะไรไม่มีใครตามมาอ้าวกูรอดกูรอดสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดหมายความว่ายังไง สรุปคือหลังจากที่เล่นดนตรีเสร็จสมัยก่อนไม่มีกฎหมายเลิกเที่ยงคืนนะมาเปลี่ยนช่วงพี่แมวนี่แหละ ทำยับเยินหมด นักดนตรีแม่งก็เงินน้อยลงเอาหงอาหารเครื่องดื่มก็ขายไม่ได้น้ำแข็งก็ขายไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเขาคุมกฎเขาเข้ามาแก้กฎ ช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์เล่นได้ยันเช้า พระบิณฑบาตอาจารย์ก็กลับบ้าน กลับห้องอาจารย์เช่าห้องอยู่ ไปเจอรออยู่ที่ห้อง แล้วเนี่ยเฮีย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่พูดเรื่องนั้นสักคำ ไม่ได้พูดเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไปเจอยังไงแล้วอีกคนนึงไปเจอกันยังไงแล้วทำไมถึงเธอต้องทำอย่างนี้ทำไมเธอถึงมั่วเซ็กมั่วเพศเอดจะแดกไหมเนี่ย ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเลยวันนั้นไม่เกิดการทะเลาะ แต่ถามว่าเสียวลึกๆไหมลึกๆเสียวอยู่ไม่รู้จะมาเล่นกูเมื่อไหร่ นี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกมันหมายความว่าบางครั้งพวกเราก็คิดเยอะเกินไป1 ถึง 10ของระดับเนี่ย ความผิดของเราอาจจะอยู่ระดับ10แต่ความคิด ของเราเนี่ยมันพุ่งทะลุเพดานไปแล้วเกิน10ไปแล้ว มันจะต้องเหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดแบบนี้แบบนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นแต่จำไว้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิด มันมักไม่ค่อยเป็นแบบนั้น แต่อะไรที่แม่งกูไม่รู้เนี่ยมันเกิดอยู่บ่อยครั้งเขาถึงเรียกว่าจังหวะชีวิตโชคชะตาถามว่าการกระทำ มันควรจะสอดคล้องว่ามึงควรจะโดนตัดหำหรือเปล่าใช่ แต่คำตอบที่เกิดขึ้นการกระทำกับผลลัพธ์ที่เกิดมามันกลายเป็นว่าไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน นะว่ากันแบบนี้ท่านใดอยากจะ ท่านใด อยากจะร่วมบุญสมทบเงินบริจาคซื้อรถวีลแชร์ให้กับ คนป่วยที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ กสิกรไทย 1208980765 สุพิชยาลวะเปารยะตอนนี้ยอดเงินเข้าอยู่ในแบงก์ธนาคารบุญเนี่ย 76,000 กว่าบาทตัวเลขหลังจำไม่ได้แต่ 70,000 กว่าบาท อาจารย์ไม่รู้ว่าจะได้กี่คันนะถึงธันวาเอาเท่าที่ได้ ประมาณสักช่วง ไม่ส่งท้ายปีเก่าก็เข้าปีใหม่ไปจะส่งรถวีลแชร์ไปให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบังท่านใดอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ นี่คือโอกาสที่พวกเราจะได้ทำความดีให้กับแผ่นดินนี้ เอากันสั้นๆแล้วกันสำหรับเรื่องของการบุญ แล้วในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยอาจารย์บอกนะว่าบางครั้งพวกเราก็ไปไม่ถึงจุดที่ควรจะได้ มันติดมันขัดเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์บอกนะว่ามันเกิดจากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวของคุณคาเมดะจุนอิจิโร่เนื้อหาหลักๆเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาบอกว่าถ้าวันนี้ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ ถ้าคนรวยส่วนใหญ่เศรษฐีส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันเพราะเขาบอกว่ากระเป๋าเนี่ยเปรียบเสมือนกับโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเปรียบเสมือนบ้าน เป็นที่อยู่อาศัยให้กับเงิน ตอนนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นนักดนตรีอยู่นะอาจารย์เล่นดนตรีมาตั้งแต่ม.ปลายจน จบจันทร์เกษมแล้วเรียนจบเอกดนตรีสากลมาก็ยังเล่นดนตรีจน เนี่ยอาชีพที่สองที่อาจารย์ปักหลักได้ก็คือการพยากรณ์ อาจารย์ของอาจารย์เทพก็คืออาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยา ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปีพ.ศ. 2557 ประมาณนี้นะอาจารย์ก็จำไม่ได้เท่าที่ควร ถ้าพวกเราย้อนกลับไปได้จะรู้ว่ามันมีการแข่งกีฬาสีอยู่สองสี แต่ตอนนี้อาจารย์เห็นได้ชัดในเรื่องของการเมืองคือ จะเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมอันเนี้ยน้ำเงินล้วนแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งแดงกับเหลืองอันเนี้ยจะออกประชาธิปไตยแต่ไม่ได้หมายความว่าฝั่งน้ำเงินจะไม่เคารพประชาธิปไตย แต่ตอนนี้แบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ๆอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมชัดเจนมาก ในช่วงนั้นเองเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์การแข่งขันกีฬาสี ระหว่างสีแดงกับเหลือง สีแดงเนี่ยก็จะปักหลักอยู่แถวราชประสงค์ แล้วบางครั้งบางคราวการจัดปาร์ตี้ก็ไปจัดแถวแถวศาลากลางย่างไก่ ย่างปลาเผาศาลาเล่นถ้าอย่างนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ส่วน ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะอยู่ทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะแข่งขันกันกีฬาอะไรก็ไม่ทราบได้ ตอนนั้นแหละมันทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของอาจารย์ อาจารย์ได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้ หลังจากที่อ่านเสร็จอาจารย์ตัดสินใจนำเงินเกือบทั้งหมดของเดือนนั้น ซื้อกระเป๋าที่ เซ็นทรัลพระราม 9ก่อนที่จะนั่งรถใต้ดินไปทำงานที่ ร้านโรดเฮาส์อาจารย์ขอให้ชาวราศีธนู ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัว บารมีแห่งครูบาอาจารย์เทพเทวดาพูดไปยังวะนะ บุญกุศลได้ที่ได้ ร่วมสร้าง ร่วมทำมาในชาตินี้ไม่ว่าจะเป็นชาติปัจจุบันอดีตชาติ หรือว่าชาติที่แล้วขอให้ประตูเงินประตูทองประตูทรัพย์ประตูสวรรค์จงเปิด ให้กับชาวราศีธนูได้มีเงินล้าน ได้มีเงินร้อยล้านได้คู่ครองที่ดี มีชีวิตที่มั่นคงที่รักขา